หากท่านอาจารย์เป็นคนหนึ่งที่กำลังจะออกแบบ Google Form ที่จะนำไปใช้เป็นข้อสอบหรือแบบประเมิน แล้วอยากที่จะมีหน้าปกสวยๆแบบนี้นะคะ คลิปนี้อย่าพลาดค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์มาพบกับแนนอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 4 แล้วค่ะ EP สุดท้ายของเจ้าซีรีส์ตัวนี้นะคะก็คือการสร้างหน้าปกของบรรดาเจ้า G Suite เนี่ยด้วย PowerPoint นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะก็คือเอา PowerPoint ที่เราทำเสร็จแล้วในคลิปที่แล้วเนี่ยมาประยุกต์ใช้ค่ะกับ Google Form นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นต้นฉบับนะคะที่เราจะทำตามในวันนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแนนขออนุญาตปิดก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องมือทั้งหมดเนี่ยที่ได้ทำไว้ใน EP ที่แล้ว ซึ่งเราสามารถมาประยุกต์ใช้ได้ค่ะ สิ่งที่แตกต่างก็คือสีเนาะ ถ้าเกิดท่านอาจารย์เห็นเมื่อตอนแรกที่แนนเปิดให้ดู สีแล้วก็ขนาดนั่นเองค่ะสำคัญมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะบางท่านบอกว่า เอ๊ะ แล้วตรงนี้รูปไปเอามาจากไหนเนี่ย ทำไมวาดยังไงนะคะ หรือทุกๆอย่าง อยากให้อาจารย์ไปดู EP 1 และ EP ที่ 2 นะคะ จะสอนอย่างละเอียดเลยค่ะ เพราะ EP ที่ 3 กับ 4 เนี่ย จะเปลี่ยนแค่ขนาดแล้วก็สีเท่านั้นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูต้นฉบับที่เราจะทำกันนะคะ ว่าเราจะทำต้นฉบับลักษณะไหน ซึ่งแนนเนี่ยจะมีต้นฉบับอยู่แล้วนะคะ ที่มีในใจ อ่ะ ลากลงมาค่ะ เหมือนเดิมทุกๆ EP ลากลงมาก่อนเพื่อจะเอามาทำอะไรเมื่อรู้จะได้รู้ว่าวางอะไรตรงไหน จะได้รู้ว่าใช้สีอะไรนั่นเองค่ะ โอเค มาทำกันเลยนะคะ เริ่มที่การเปลี่ยนขนาดค่ะ ให้คลิกที่ดีไซน์นะคะอาจารย์ ใดๆที่ต้องการทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับขนาดคลิกที่ดีไซน์ค่ะ จากนั้นนะคะมาที่ไซส์นะคะ Slide Size ค่ะ Slide Size ลิ้นเริ่มพันกันนะคะ แล้วก็ Custom Slide ค่ะ Custom Slide นะคะ จากนั้นนะคะเปลี่ยนค่ะ ขนาดของเจ้า Google Form นะคะ จะอยู่ที่ 16.67 นะคะ กว้างนะคะ 16.67 นะคะ ความสูงจะอยู่ที่ 4.167 นั่นเอง นิ้วนะคะ หน่วยเป็นนิ้วหมดเลย กว้าง 16.67 นิ้ว และสูงอยู่ที่ 4.167 นิ้วนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วก็กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาดูนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกอยู่ 2 ตัวเลือกก็คือ 1 maximize กับ ensure fit ตัวนี้นะคะ ให้เราเลือกตัวนี้เลยค่ะ ensure fit เพราะว่าต้องการให้ทุกอย่างในอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยหุบเข้ามาด้วยนะคะ ไม่ต้องการให้มันยืดขยายออกไปเยอะนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ เราก็เลือก ensure fit ได้เลยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตัวนี้จะไม่เปลี่ยนตามเลยนะคะ จะเปลี่ยนแค่ตรง background ของเรา ซึ่งจะทำให้การทำงานเนี่ยมันง่ายขึ้นนะคะ มาค่ะ มาเปลี่ยนสีกันดีกว่านะคะ ก็ตอนนี้ไม่ต้องคลิกวัตถุอะไรเลย เรายังอยู่ที่ตรง format background อยู่นะคะ ถ้า format background หายไปทำยังไงคะอาจารย์แนน ก็กดปิดก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาที่ design ค่ะ แล้วเราก็มาตรงนี้ค่ะ format background อยู่ตรงนี้เองนะคะ การเลือก format background จะเติมสีลงไปต้องใช้ solid fill ค่ะ เพราะตัวอื่นๆเนี่ยก็เติมสีแต่ gradient เนี่ยเติม 2 สีขึ้นไปนะคะ picture เนี่ยรูปภาพแล้วก็ pattern ที่เป็นจุดๆๆนั่นเองนะคะ เราจะเลือกเป็น solid fill ค่ะ แล้วก็ไปที่ถังสีนะคะ จากนั้นเราไปเลือกที่ eyedropper เพื่อจะไปทำการดูดสีต้นฉบับค่ะ ก็คือเหมือนกับไปเอาสีนั้นมาเพื่อมาใช้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเลือกหาชุดสีใหม่นะคะ เราก็เลือก eyedropper แล้วก็ทำการดูดสีค่ะ แค่นี้เอง แล้วก็มันจะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนอื่นๆนะคะ ก็จะคล้ายๆเดิมนะคะ ก็คือ เราก็เอาตัวนี้มาเลย แล้วก็มาปรับแต่งได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าโอเค มันยังไม่พอใจนะคะ เราก็ไปที่กรุ๊ปแล้วก็ ungroup เขาค่ะ แล้วทำการปรับได้เลย อาจจะขยับขยายเขาออกไปก็ได้นะคะ จะบอกว่าการทำอันนี้ขั้นตอนนี้น่าจะเป็นขั้นตอนที่นานสุดละ เพราะเราอะค่ะมักจะให้ความสำคัญกับตัวนี้ค่อนข้างเยอะ เรารู้สึกว่ามันเป็นด่านแรกที่ทำให้งานมันสวยเนาะ มันจะเสียเวลามากๆเลยในการที่จะออกแบบ background โอเค เสร็จแล้วอย่าลืมทำอะไรคะท่านอาจารย์กรุ๊ปค่ะ เพื่อให้น้องเนี่ยไม่หายออกจากกันแล้วยกไปไหนก็ไปได้ มีหนึ่งอันที่ยังไม่กรุ๊ปค่ะท่านอาจารย์คลิกแล้วก็คลิกที่น้องเขา กด Ctrl นะคะ แล้วก็คลิกบวก จากนั้นคลิกขวาแล้วก็เลือกกรุ๊ปค่ะ แล้วดูสิมาแล้วมาพร้อมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราจะเข้ามาก็คือตัวนี้ค่ะป้าย มี computer class นะคะ กับ KMUTNB ของเรานะคะ สังเกตว่า KMUTNB ไปอยู่ข้างหลังอย่าลืมนะคะ คลิกขวานะคะ แล้วก็เลือก Bring to Front เอามาอยู่ข้างหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ขนาดมันใหญ่ขึ้นเนาะ เราก็ต้องขยายขึ้น พอขยายแล้วให้อาจารย์กลับมาที่ปุ่ม Home ค่ะ เพื่อทำการเพิ่มขนาดของข้อความก่อนเนาะ เพิ่มขนาดนะคะ ให้ดูสัดส่วนเนี่ยเหมาะสม จากนั้นก็ขยับนิดหน่อย แล้วก็คลิกที่ก้อนเมฆค่ะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนสีก้อนเมฆเนาะ Eyedropper แล้วก็จุ๊บสีค่ะ ตัวนี้ก็เป็นข้อความนะคะ เราจะเปลี่ยนสีข้อความกันที่ปุ่มเมนู Home นะคะ แล้วก็เลือกตัว A ที่มีขีดข้างล่างเนี่ยค่ะ เพื่อการเปลี่ยนสีข้อความเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีขาวเหมือนกันเนาะ โอเค ส่วนข้อความคำว่า Online Education เนี่ยจะเป็นสีเหมือนกับสีเหลืองนวลๆนะคะ เราไม่รู้ว่าสีไหนแน่ เราก็เลือก Eyedropper ค่ะ แล้วก็ไปจุ๊บสี กลัวจุ๊บไม่โดนเนาะ เราต้องซูมหน่อย โอเค อ่ะ เรียบร้อยได้แล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ พอได้แล้วเนี่ย เราก็ต้องการให้ตัวนี้เป็นสีเหมือนกันนะคะ ก็ลองคลุมดูนะคะ คลุมแล้วก็เลือกลงมาด้านล่าง จะเห็นว่าสีที่เราเพิ่งใช้ไปค่ะ มันจะขึ้นว่า recent color ก็คือเราเพิ่งใช้ไปเมื่อสักครู่นี้หรือก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีช่องอยู่ให้เราเนี่ยค่ะ ประมาณ1นะคะ เราก็เลือกไปเลย สีก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะขยับ ขยับดีกว่าไม่ต้องไปย่อ เพราะว่าพอขยับได้อยู่ ให้ดูแล้วโอเคอะดูแล้วสวย ขยับขยายนิดนึง โอเคนะคะ ขยับเขาขึ้นไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีป้ายเนาะ ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างล่างอีกแล้วนะคะ เราก็คลิกขวาแล้วก็เลือก bring to front เหมือนเดิมค่ะ เพื่อให้อยู่ข้างหน้า ป้ายน้องเล็กไปนิดนึงนะคะ โอเค ตรงนี้เราจะเปลี่ยนค่ะ เป็นคำว่าข้อสอบกลางภาค ข้อสอบกลางภาค ขนาดก็โตขึ้นมานิดนึงนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องมีที่ข้างล่างเหลือไว้ให้สำหรับวิชาด้วยเนาะ อ่ะ โอเค เพิ่มข้อความนะคะ เพื่อใส่คำว่าวิชาเนาะ วิธีการนะคะ เราก็จะขออนุญาต Copy ข้อความข้างบนนี้เลย คลิกขวาแล้วก็ Copy นะคะเอามาวางเลย แล้วก็คลิกขวาเลือก Paste ก็ได้ค่ะ หรือ Ctrl V เนาะ วิชา COMPUTER วิชาคอมพิวเตอร์ รู้สึกว่าฟอนต์จะเป็นสีส้มเนาะนะคะ เลือก eyedropper มองไม่เห็น มองไม่เห็น ขยับค่ะ ขยับ เราจะต้องลงไปหา สีข้างล่างปุ๊บโอเค ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวอักษรเล็กกว่านี้นิดหนึ่งนะคะ ก็ไปที่ A A ย่อตัวนี้นะคะ แล้วก็ลากมาค่ะ วางไว้ตรงนี้เลย วิชาคอมพิวเตอร์ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะใส่เงาก็ได้นะคะ แต่มันดูเงาแล้วไม่สวยเลยนะคะ โอเค เหมือนจะมีตัวนี้มีขีดขาวๆนะคะ ขีดขาวๆแบบนี้ ซึ่งเราเตรียมไว้แล้ว แต่ขีดขาวๆของเราเนี่ยนะคะ เหมือนว่ามันจะต้องสว่างกว่านี้นิดนึงนะคะ เราก็คลิกไปที่รูปค่ะท่านอาจารย์ จากนั้นนะคะ เราลองดูที่ลายไม่ใช่ลาย มันเป็นรูปวาด ต้องเข้าไปในรูปเลยค่ะ เข้าไปในรูปแล้วก็ปรับ transparency นะคะ หรือความโปร่งใสให้ไม่มีเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราทำน้องเขาเสร็จแล้ว เราก็กด Ctrl ค้างไว้ ให้ขึ้นสัญลักษณ์บวกแบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกค้างแล้วก็ลากออกค่ะ แค่นี้เองง่ายๆนะคะ แล้วเราก็เอามาตกแต่งได้เลย ดูซิเขาตกแต่งแบบไหน อ๋อ อยู่ฝั่งนี้นะคะ ลากไป แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นโลโก้มจพ.แนนขอวางไว้ฝั่งนี้นะ เพราะว่าคุณครูหนูแนนหันหน้าไปทางฝั่งนี้ เลยจะเปลี่ยนใจมาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาหนูแนนเนี่ยไว้ตรงนี้นะคะ อย่าลืมคลิกขวาเลือก bring to front นะคะ ไม่งั้นเนี่ยเจ้าข้างหลังเนี่ยที่เป็นรูปหมวกรูปอะไรเนี่ยจะบังตัวเราหมดเนาะ ซูมนิดนึงนะคะ จากนั้นตรงนี้ก็ขยับไป เราต้องการขยับทั้งเซตเนาะ โอเค ไม่ขยับทั้งเซตให้เรา เราก็ขยับตามนะคะ คำว่าอาจารย์แนนเราอาจจะอยากให้ใหญ่กว่านี้นิดนึง อ่ะ โอเค ขยายค่ะ เรียบร้อย ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะ <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปเราจะเอาเนี่ยค่ะ กลมๆสีเหลืองเนี่ยของเรามาใส่ โอ้โหอย่าไปโดนนะคะ กลมๆสีเหลืองมาใส่นะคะ วิธีการนะคะ เหมือนเดิม คลิกขวาก่อนนะ เลือก Bring to Front เพราะเราใช้ของเก่าเนอะ ถ้าวาดใหม่อ่ะ มันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนให้เรา เราก็ transparency ไปนะคะ นี่นะคะ เพื่อให้จาง เราก็กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็บวกค่ะ แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ในเนี้ย หรือถ้าเราไม่อยากได้ทึบเราก็วางไปเลยนะ ปนๆกันค่ะอาจารย์ ศิลปะก็คือศิลปะค่ะ เราจะใช้ยังไงก็ได้ bring to front ไว้ก่อน เดี๋ยวมันไปบังอยู่ข้างหลัง โอเค กระจัดกระจายน้องออกไปค่ะ เราอย่าไปกระจุกน้องนะคะ น้องกลมๆ น้องเม็ด เหมือนสิวอะค่ะ ไม่ใช่นะคะ <laughs> โอเคค่ะ เสร็จแล้วเหลืออันนี้เหรอ อันนี้ดีกว่านะคะ บางคนบอกว่าเบื่อวงกลมแล้วว่าเป็นเส้นได้ไหม ได้ค่ะ อาจารย์จะใช้เส้นแบบนี้ก็ได้ ก็ดูเก๋ๆไปอีกแบบเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ไม่งั้นมันจะดูเลอะเทอะเกินไป รู้สึกว่าขอปรับอีกหน่อย มันจะเด่นเกิน วิธีการวิวดูนะคะ เราจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมด กด Ctrl P ค่ะ แล้วมาวิวดู ก็ดูโอเคนะ สวยอยู่นะคะ โอเค เสร็จแล้วเราพอแค่นี้นะคะ เราก็กดไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือก Save as นะคะ Save as อ้าว คลิกผิดค่ะ Save as เฉยๆเนาะ อันนี้ no ไป Save as นะคะ เมื่อกี้ไปคลิกโดน Save as PDF เนาะ กด browse นะคะ เพื่อหาว่าจะไปเซฟไว้ตรงไหน แล้วก็ตั้งชื่อค่ะ เมื่อกี้เราตั้งชื่อเป็น cover นะคะ ถ้าแนนดูไม่ผิดเนาะ cover cover ขีด Google ตัวนี้เป็น Google Form นะคะ Google Form แล้วก็เลือกค่ะ ประเภทที่เราจะเซฟประเภทไฟล์เป็น PNG จะเลือกเป็น JPEG ก็ได้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งเขารองรับทั้ง2ไฟล์ค่ะ เราก็เลือก PNG เนาะ แล้วก็เลือกกดบันทึกค่ะ เซฟ จากนั้นนะคะ เขาจะให้เลือก all slide ก็คือทุกๆสไลด์เลย เป็นรูปภาพหมดนะคะ กับ just this one ก็คือเฉพาะสไลด์นี้นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูหน่อยซิว่ามันเสร็จหรือยัง ดับเบิลคลิกเปิดดู เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้งานกันค่ะ วิธีการเอาไปใช้งานอาจารย์ก็เข้ามาที่ Google Form ของตัวเองได้เลย จากนั้นนะคะ คลิกไปที่รูปถาดสีค่ะ เลือกตรงนี้ค่ะ ปรับแต่งธีมนั่นเอง แล้วก็คลิกตรงส่วนหัวนะคะ ให้เลือกรูปภาพค่ะ จากนั้นนะคะ อัปโหลดรูปภาพที่เราเพิ่งทำไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เข้ามาได้เลยนะคะ ก็คลิกที่เรียกดูค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เลือกนะคะ สิ่งที่เราทำไว้แล้วเมื่อกี้ cover Google Form นะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็กด Open ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ จะทำการอัปโหลดขึ้นไป ขนาดพอดีเป๊ะเลยจันเห็นไหม นี่นะคะ แล้วก็กด add caption ก็ได้ด้วย แต่เราไม่ add ก็ได้นะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วเรารอดูผลงานของเรากัน รอแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้อัพขึ้นไปอยู่ เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง วิธีการดูนะคะ ให้ท่านอาจารย์คลิกที่รูปดวงตาเพื่อแสดงตัวอย่างได้เลยค่ะ แม่ขอซูมเข้าไปหน่อยเนาะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าปกนะคะ สวยน่ารัก แล้วก็ทำให้ผู้เรียนเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะทำข้อสอบกับเรามากขึ้นด้วยนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับ EP นี้เป็น EP สุดท้ายของเจ้า เราทำ cover เนี่ย G Suite เนี่ยด้วย PowerPoint นั่นเอง เห็นไหมคะว่าทุก EP เนี่ยทำตามได้ไม่ยากเลยนะคะ ขอแค่ท่านอาจารย์ดูตั้งแต่คลิปแรกนะคะ EP 1 จะเป็น EP ที่หาส่วนประกอบทุกอย่างเลย ท่านอาจารย์ไม่ต้องวาดเองก็ได้นะคะ มันง่ายมากจริงๆสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น รอติดตามกันนะคะ เร็วๆนี้แน่แน่นอนค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนพูดผิดพูดถูกบ่อยเหลือเกิน อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ อย่าลืมกดถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่แล้วก็กดแชร์ ถ้าทั้งชอบทั้งใช่กด follow กระดิ่งกด subscribe ไว้นะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ